สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูนิพาในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องอาชีพในฝันค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็จะเกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ ประเภทของอาชีพ และความสำคัญของอาชีพค่ะ การดำรงชีวิตอยู่ในครอบครัวและสังคมอย่างมีความสุข จำเป็นต้องมีการทำงานเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายภายในครอบครัว โดยการประกอบอาชีพสุจริตต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับครอบครัวและสังคม อาชีพ หมายถึงการทำงานต่างๆ เพื่อหารายได้มาเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวให้กินดีอยู่ดี ซึ่งอาชีพมีอยู่หลายประเภทดังนี้ หมอ รักษาคนป่วยนะคะ พยาบาลดูแลคนป่วยหรือว่าเป็นผู้ช่วยหมอค่ะ เกษตรกร ปลูกพืช ผัก ผลไม้และเลี้ยงสัตว์ พนักงานต้อนรับ รับรองบริการผู้ที่เข้ามาใช้บริการในองค์กรนะคะ ทหาร รักษาความมั่นคง ปกป้องดูแลประเทศชาติ ตำรวจ จับโจรผู้ร้ายหรือผู้ที่ทำผิดกฎหมาย ครู สอนหนังสือให้ความรู้แก่นักเรียน นักธุรกิจ เป็นผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของบริษัท พ่อค้า แม่ค้า เป็นผู้ประกอบอาชีพค้าขาย พ่อครัวหรือแม่ครัว เป็นผู้รับผิดชอบในการทำอาหาร ครูได้ยกตัวอย่างอาชีพต่างๆกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ประเภทของอาชีพค่ะ ซึ่งเราสามารถแบ่งอาชีพออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันค่ะ 1. อาชีพรับราชการนะคะ เป็นอาชีพที่ทำหน้าที่ให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป โดยได้ค่าจ้างจากรัฐบาล เช่น ครู พยาบาล หมอ ตำรวจ ทหาร ซึ่งได้รับรายได้หรือค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนค่ะ 2. อาชีพรับจ้างหรือว่าอาชีพลูกจ้างนะคะ เป็นอาชีพที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการทำงานโดยปฏิบัติตามคำสั่งนายจ้างและได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือน หรือรายได้ต่อวันหรือต่อสัปดาห์ค่ะ 3. อาชีพอิสระ บางครั้งเรียกว่าอาชีพส่วนตัว เป็นการประกอบอาชีพที่เป็นของตัวเองนะคะ ลงทุนเอง และเป็นผู้ดำเนินการกิจการเอง ซึ่งอาชีพอิสระแบ่งได้เป็น 3 อย่างคือ อาชีพการผลิต เป็นการประกอบอาชีพที่ผลิตสินค้าขึ้นมาสำหรับจำหน่ายให้แก่ผู้บริโภค ได้แก่ ชาวนา ชาวสวน หรือว่าชาวไร่ค่ะ อาชีพการค้า หมายถึงการประกอบอาชีพในการซื้อขายสินค้า ซึ่งได้แก่พ่อค้าหรือแม่ค้าค่ะ อาชีพบริการ หมายถึงการประกอบอาชีพที่ให้บริการลูกค้า เช่น ธนาคาร โรงแรม ร้านตัดผม หรือว่าร้านอาหารค่ะ อาชีพทุกอาชีพนั้นมีความสำคัญนะคะ และก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ซึ่งการประกอบอาชีพมีความสำคัญดังนี้ ความสำคัญต่อตนเองนะคะทำให้มีรายได้ไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น ค่าอาหาร ค่ารถโดยสาร ค่าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม หรือว่าค่ายารักษาโรค ความสำคัญต่อครอบครัวทำให้มีรายได้สำหรับใช้จ่ายในครอบครัว เช่น ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่าบ้าน ค่ารักษาพยาบาล ความสำคัญต่อสังคมค่ะทำให้มีการกระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่น และเศรษฐกิจของประเทศชาติดีขึ้นนะคะ มีเงินสำหรับสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น สร้างถนน สะพาน อาคารต่างๆ หรือว่าสนามบินค่ะ เรียนจบกันไปแล้วนะคะสำหรับอาชีพในฝัน อาชีพที่ครูพูดถึงเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นค่ะ จริงๆแล้วอาชีพในโลกนี้ยังมีอีกมากมายนะคะ และไม่แน่ต่อไปนักเรียนอาจจะค้นพบอาชีพใหม่ ที่สามารถทำรายได้มาสู่ตนเองและครอบครัวค่ะ ที่สำคัญอาชีพนั้นต้องเป็นอาชีพที่สุจริต และไม่ทำความเดือดร้อนให้กับตนเอง ครอบครัวและสังคมนั่นเองค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ